ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์หมอบุญชิตนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษากันเกี่ยวกับยาห้ารากนะครับ ก่อนอื่นผมขอเล่าประวัติของยาห้ารากก่อนนะครับ ยาห้ารากหรือยาตำรับปัญจโลกาวิเชียรครับ ตัวนี้ตำรับนี้ผมเคยใช้ สมัยตอนที่ผมอุปสมบทอยู่ครับ ผมได้ไปออกหน่วยกับคณะ แพทย์แผนไทยอยู่ที่แถบเขมรครับ อยู่ที่นั่นประมาณสัก5 วันครับ กลับมาแล้วติดไข้ครับ ช่วงนั้นจะเป็นพ.ศ. 2560 ครับผม เป็นไข้ กลับมาอาการของไข้ที่เป็นครับ ประมาณตอนเที่ยง ถึงบ่าย 2ครับ จะปวดศีรษะมากครับ ไข้ขึ้น ตรวจไข้อาการก็ไข้ ตรวจก็เห็นอยู่ครับผมก็มีไข้ แต่ เอาพวกเชื้อที่ไปตรวจไม่เจอครับว่าเป็นไข้อะไรครับ เข้าโรงพยาบาลอยู่5 วัน เสมหะน้ำลายปัสสาวะอุจจาระไปตรวจก็ไม่เจอครับว่าเป็นไข้อะไร หมอแผนปัจจุบันสงสัยเป็นไข้ เกี่ยวกับติดเชื้อ ช่วงนั้นจะเป็นไข้ระบาดเกี่ยวกับไข้หวัดนกครับ ตรวจก็ไม่เจอครับ เข้าโรงพยาบาลอยู่5 วัน ตอนนั้นเป็นช่วง ออกพรรษางานบุญกฐินครับ แล้วมีคณะหมอที่มา ออกหน่วยอยู่ที่วัดครับ ก็จะมีท่านอาจารย์หมอคมสัน อาจารย์ บุญยง อาจารย์หมอเกลิก ช่วงนั้นอาจารย์หมอเกลิกท่านมาอุปสมบทอยู่ด้วยครับ ศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรด้วยกันครับ ท่านอาจารย์หมอเกลิกท่านจบได้4 ใบครับ4 สาขาครับ แล้วก็มีหมอกิตติพงศ์ครับ แล้วก็มีคณะหมออีกหลายท่านครับ ที่ผมจำไม่ได้ครับ ผมเข้าโรงพยาบาลอยู่5 วัน หมอตรวจไข้ไม่เจอ ท่านอาจารย์หมอเกลิก วิเคราะห์ลงความคิดเห็น ให้ใช้ยาตำรับยาห้ารากครับ อยู่ที่วัดเราก็ผลิตไว้ทำไว้ครับ ยาห้าราก อาจารย์หมอเกลิก ท่านก็เลยทำการต้มน้ำครับใส่กระติก2 กระติกครับ เอาไปส่งที่โรงพยาบาลครับ ประมาณ9 โมง ไปส่งน้ำยา2 กระติก พอน้ำยาไปถึง ผมก็ ทานน้ำยา ตั้งแต่9 โมงถึงตอนเย็นหมดไป1 กระติกครับ กระติกน้ำร้อนเรา หมอมาตรวจไข้วัดไข้ปรากฏว่าไข้ไม่มีครับ เป็นของวันที่4วันที่5ตรวจไข้วัดไข้ไข้ก็ไม่มีครับ หลังจากนั้นไม่มีไข้หมอก็เลยกลับ วัด สรุปแล้วยาห้ารากครับเป็นยาที่ ไข้ทุกชนิดครับ ที่ตรวจเชื้อไม่เจอแผนปัจจุบันตรวจไม่เจอครับตัดพิษไข้ได้ดีครับ จากนั้นมาผมก็เริ่มทำยาห้าราก เป็นยาตำรับทำออกแจกจ่าย ถึงทุกวันนี้นี่คือประวัติผมใช้เองครับตัวนี้ ของผมตำรับของผมครับผมก็จะใช้ ตามที่ตำราระบุไว้ครับ ยาเราจะแรงจะดีเราต้องทำตามตำราที่ระบุไว้ ตำรับห้ารากหรือยาตำรับปัญจโลกวิเชียรครับ ระบุไว้ใช้รากครับส่วนรากไม่ใช่ลำต้นครับ ที่เราเห็นข้างหน้านี้ครับก็จะเป็นรากย่านางครับ ย่านางเขียวครับ ตัวนี้ใช้รากนะครับย่านางครับ ผมใช้รากครับรากย่านางครับ หรือเราจะใช้ย่านางแดงก็ได้ครับ บางท่านก็ถามผมว่า ย่านางแดงใช้แล้วมันไม่ล้าง พิษยาทำให้ยาจืดเหรอตัวนั้น ย่านางครับอย่าลืมครับย่านางแดงครับฤทธิ์จะแรงครับ เราไม่ใช้ตัวเดียวครับเรามาเข้าเป็นยาตำรับครับ เข้ายาตำรับ มันก็จะมีตัวคุมฤทธิ์ยา ไว้ครับผมเป็นยาตำรับครับไม่ใช่ตัวเดียวครับ นี่คือรากย่านางครับ แก้ไข้ ถ้าใครครับวันนี้ขอเสริมนิดหนึ่งครับเกี่ยวกับเมากัญชาถอนพิษกัญชาครับให้ใช้รากย่านางแดงครับต้ม ให้เหลือเคี่ยวให้เหลือน้ำหนึ่งแก้วครับกินเลยครับผม อันนี้ผมทดลองกับผมแล้วครับได้ผลดีครับผมย่านางแดงครับอันนี้เกี่ยวกับย่านางนะครับ ครับ เกี่ยวกับประวัติเราก็รู้แล้วครับผมคือผมใช้ประสบการณ์จริงจากตัวผมเองครับถัดมานะครับอันนี้เป็นชิงชี่ครับ อันนี้ผมใช้เครื่องตัวใหญ่ครับ ก็จะออกละเอียดหน่อยแล้วก็สำหรับบดนี้จะบดได้ง่ายครับนี่รากชิงชี่ครับ หนึ่งในยาตำรับ5รากนะครับ ชิงชี่ครับ มันจะเป็นผง เพราะว่า เครื่องตัวใหญ่ที่มันหั่นได้เร็วครับมันจะสำหรับไปบดง่ายครับนี่รากชิงชี่นะครับ ครับดูนะครับ หนึ่งในยาตำรับของ5รากนะครับผ่านมานะครับ อันนี้รากเท้ายายม่อมนะครับ รากเท้ายายม่อมครับ เท้ายายม่อม บางท่านก็จะใช้ลำต้นครับเพราะว่าใช้ราก หายากครับ กว่าจะได้ครับนี้ผมใช้ รากนะครับ ไม่ใช่ลำต้นครับ เท้ายายม่อม นี่ก็จะเป็นตัวที่3ในของยาตำรับยา5รากนะครับ นี่คือรากเท้ายายม่อมนะครับ ต่อมาครับ มะเดื่อชุมพรครับ อันนี้ผมก็จะใช้เครื่องตัวใหญ่หั่นนะครับ ครับ มี มะเดื่อชุมพรครับ นี่รากของมะเดื่อชุมพรนะครับ มะเดื่อที่เรากินลูกครับเอาลูกมากิน จิ้มกับเกลือกับพริกครับผมที่ตามชนบทเกิดตามริมน้ำครับนี่คือมะเดื่อชุมพรครับ ต่อมาคนทาครับ อันนี้ สับแล้วก็เข้าเครื่องอบครับเขาออกสีเหลืองน้ำตาลนิดครับผม ครับนี้ใช้รากนะครับผมไม่ใช้ลำต้นครับ รากคนทาครับรากคนทาตามตลับก็บอกไว้กล่าวไว้ว่ารักษาไข้ทุกชนิดครับรากคนทา อันนี้ประวัติผมเคยใช้ครับสมัยที่ผมอุปสมบทอยู่ครับ ตัวนี้ครับ คนทาเราใช้ลำต้นนะครับถ้าเราจะทำยาแก้ปวดฟันครับใช้ลำต้น ให้ เราก็ไปคัดหรือเลือกตามขนาดไม่ใช่เอาลำที่แก่เกินไปนะครับที่ยังไม่อ่อนเกินไปครับดูที่หนามครับ ออกลำสีขาวๆครับเอามาตัดแล้วก็ทุบ อันนี้ต้องรู้จักครับต้องศึกษาถึงจะทำได้นะครับอันนี้เป็นของพระกรรมฐานครับที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ท่านเคยใช้ครับผมไม้โกธาที่ทำเป็นไม้สีฟันครับ บางท่าน ที่อยู่กรุงเทพก็สั่งผมให้ผมทำให้ผมแต่ผมไม่มีเวลาทำครับเป็นไม้สีฟันของพระกรรมฐานครับหรือ ไม้เจียครับที่พระท่านเรียกนะครับ มาทุบให้บานเหมือนกับดอกไม้ครับ ก็ทำการ อันนี้ถ้าใครไม่เคยสมบัติจะทำไม่ได้นะครับ ไม้โกธาไม้เกียครับผม สายพระวัดป่าจะรู้จักกันนะครับเป็นยารักษาพวกแมลงกินฟันแก้ปวดฟันได้ดีครับ เอามาทำ สีฟันครับ นี่ได้ดีมากเลยนะครับสำหรับรากของเขาก็มาเข้ายาได้นะครับอันนี้สารพัดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยาแบบ ของพระพุทธเจ้าครับที่ทำมาคือไม้โกธา บางท่านก็มาถามผมนะครับเกี่ยวกับยาของโกธาครับผมการทำไม้โกธาไม้เจียรักษา โรคแก้ปวดฟันทำแบบไหนครับผมก็รู้จักครับว่าผมเคยทำอยู่ครับ ว่างๆเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันนี้สรุปแล้วยา5รากนะครับที่ท่านเห็นข้างหน้าครับมี5ตัวครับ สรรพคุณของเขาครับ เราจะพูดถึงนะครับ ในองค์รวมของสรรพคุณครับแก้ไข้ไข้พิษไข้กาฬครับไข้ทุกชนิดครับ แก้ร้อนใน ระงับความร้อนครับกระทุ้งพิษไข้ แก้ไข้หัวลมแก้ท้องร่วงช่วยลดน้ำตาลในเลือดต้านเชื้อแบคทีเรียครับ อันนี้สรรพคุณของเขาก็รวมๆนะครับ ดีมากเลยครับ บำบัดในการใช้มะเร็ง บรรเทาโรคมะเร็งก็ใช้ตัวนี้ครับผม ยาตัวนี้เราหาไปต้มทานเลยนะครับ จะดีมากนะครับ พวกโรคระบาดต่างๆ ก็ใช้ตัวนี้ครับผมสุดยอดเลยนะครับนี่ผมใช้มาแล้วครับ เลยมาบอกสำหรับ เพื่อนนักศึกษาครับที่กำลังศึกษาใหม่นะครับ ยาจะดีอย่าลืมนะครับ ให้ทำตามตำราที่ระบุไว้ครับ ตำราระบุไว้ ส่วนไหน น้ำหนักเท่าไหร่ ก็อย่าข้ามขั้นตอนนะครับ ให้ทำตามครับผมยาเราก็จะดีนะครับ สำหรับนี้ก็ทำออกมาเสร็จแล้วครับ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นี่5ตัวนะครับ ครับจะเป็นลักษณะ นี่เป็นยาต้มนะครับ ยาต้มครับ นี่ยา5รากนะครับ ยังไม่ติดฉลากครับผม จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับผม ถ้าท่านอยากจะทดลองใช้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซทางไลน์ทาง YouTube ทางเพจครับผม ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมอาจารย์บุญชิตครับผม ครูสอนแพทย์แผนไทยครับ แต่ท่านต้องการอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ น้องๆนักศึกษาใหม่ครับกำลังจะดูพวก สมุนไพรนะครับ ก็ติดตามได้ครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีให้ความรู้นะครับ นี่คือยา5รากนะครับ ที่ผมทำอยู่วันนี้ตอนนี้ครับผม ของผมใช้รากล้วนๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผมอาจารย์บุญชิตภูหวังครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ